Welcome to channel Uranians Scarlet.
คราวนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปพิเศษให้ ใน คลิป Gift A Love ก็คือ มอบของขวัญความรักนะ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวในอดีตของคุณนะ ไพ่ใบแรกเนี่ย ที่คุณได้เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ คุณได้ไพ่ Emperor Emperor เนี่ย ก็คือ ไพ่จักรพรรดิ ในที่นี้เนี่ยถ้าเปรียบเป็นดวงดาวเนี่ย ก็คือเหมือน คุณได้เจอกับดาวทิพย์ฮาเดส อันนี้คือเรื่องราวในอดีตของเราเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณได้ เจอกับ คนที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณหวัง หวังวาดฝัน คือเหมือนแบบ เรียกว่า เราพึงพอใจกับสิ่งสิ่งนี้ ที่เรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันมาก เราต้องการที่อยากจะแบบ เอ่อ ทำให้เรื่องดีๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับเรานะเพราะว่าอิทธิพลของ ดาวทิพย์โคโนส โคโนสก็คือสภาวะที่โดดเด่น และไพ่ใบที่สองเนี่ย คุณได้ไพ่ ถ้วยสิบ ถ้วยสิบในที่นี้ก็จะหมายถึงว่า คุณต้องการ เอ่อ ความรักที่ดีเหมือนอย่างที่คุณเคยรับอะ รับรู้รอยยิ้มเสียงหัวเราะ สิ่งที่ ตัวเราเนี่ยต้องการที่อยากจะ เรียกว่าอยากจะให้สิ่งเนี้ยเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งหนึ่ง คือ มันเป็นเรื่องราวในอดีตที่ เราสัมผัส เรารับรู้ แบบเอ่อ ความสุขอะมันเป็นความสุขที่เราอยากอยากจะได้ตรงนั้นเนี่ย นะ เพียงแต่ว่า เอ่อไพ่ใบที่สามเนี่ยคุณได้เจอไพ่ได้ไพ่ใบนี้ ดาบเจ็ดดาบเจ็ดแปลว่า สิ่งที่คุณเอ่อ มีความสุขเนี่ยถูกขโมยไป มันเป็นสิ่งที่ ถูกขโมยไปจากอารมณ์ความรู้สึกของคุณเหมือนอยู่ๆมันก็หายไป เพราะว่า ดาวเนปจูนดาวเนปจูนที่อยู่เรือนตาที่สิบสอง เรือนตาที่สิบสองเนี่ย ในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึง การหลอกลวง ความสูญเสีย สิ่งที่เกิดขึ้น มาแบบที่ไม่สามารถต้านทานได้ เพราะว่าอิทธิพลของ ดาวทิพย์วคนุส อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า เรื่องราวในอดีตของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่ดีมาก เป็นสิ่งที่คุณแบบ อยากจะย้อนกลับไปอ่ะให้มันแบบ อยู่ในในจุดนั้นแล้วคุณก็จะแบบแก้ไข เราก็ขึ้น Time Machine ย้อนกลับมามาในปัจจุบันเนี่ย แล้วมันจะไม่ผิดพลาด อันนี้คือเรื่องของในอดีตของคุณเนี่ย ที่คุณอยากจะแบบแก้ไขอยากจะแบบ เหมือนเราเจอตรงนั้นไงแล้วมันก็จะเป็นเรื่องฝังอยู่ในความรู้สึกเราใช่ไหม คราวนี้เนี่ย ไพ่ใบ ต่อมาเนี่ย ก็คือ สิ่งที่ตัวเราอยากจะแก้ไข นะ ไพ่สามใบที่อธิบายไปก็คือเรื่องราวในอดีตนะ แบบเรื่องราวในอดีตเจอเรื่องดีๆเรื่องที่เรามันตาตึงในความรู้สึกเราอะนะแต่สุดท้ายก็โดนขโมยไปนะ เราอยากจะตามกลับมา คราวนี้สิ่งที่คุณอยากจะแก้ไข นะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่ The Fool คือเหมือนแบบ คุณต้องการ เอ่อเรียกว่าไงอ่ะ เอ่ออิสระบางอย่างในการที่คุณอยากจะได้ความรักดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าอิทธิพลของ ตัวนี้ เอ่อ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่มาโยงกับ จุด ตัวนี้ ดาวพฤหัส ศุกร์พฤหัส อันเนี้ยความหมายมันแปลว่าการมีโชคด้านความรัก ก็คือคุณต้องการสิ่งที่เราจะอยากจะมีโชคในด้านของความรัก เพราะว่า พฤหัสศุกร์เนี่ยของคุณเนี่ย ทำมุมกับ ดาวพุธ ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยในที่นี้ก็เปรียบเหมือนคุณได้ภาพตัวนี้ ภาพไพ่ ไม้ ไม้สาม ไม้สามก็คือ คุณอยากจะแก้ไขในเรื่องของการเจรจาการติดต่อการพูดคุยกันบางอย่าง คือเหมือนแบบ เรามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนเรา เจอกับข้อจำกัดบางอย่างในการพูดคุยในการเจรจา ก็เลยทำให้ ความรู้สึกที่ เราเหมือนเรา โดนขโมยความรู้สึกดีๆ คือเหมือน เหมือนเราเขาบางครั้งเนี่ย อาจจะพูดคุยอะไรกันเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเข้าหูกันบางเรื่อง แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ เรากับคนที่คบอยู่เนี่ย มี มีความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ที่อยู่ใกล้กับดาวทิพย์ฮาเดส ก็คือเรื่องของความทุกข์เวทนาเนี่ย อันเนี้ย ก็ เหมือนเราอยากจะแก้ไขอ่ะ คือคุยกันทีไรก็อาจจะแบบไม่เข้าใจกันนะ คราวนี้ไพ่ใบที่สามเนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขเนี่ย คุณได้ไพ่ถ้วยหนึ่ง แปลว่าถ้วยหนึ่งก็คือเรื่องของความรัก ความสุขใจ เราอยากจะแก้ไข แก้ไขให้ดีขึ้น เพราะว่า ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่ทำมุมกับตัวนี้ จุดเจ้าตา เมริเดียน จุดเจ้าตาเมริเดียนก็มาเจอกับ ดาวพุธ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลว่าเราต้องการ ความรักที่ดีที่ เราอยากจะแก้ปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเจรจา การสื่อสารบางอย่าง เหมือนประมาณว่าความคิดบางอย่าง ระหว่างเรา อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ เข้ากับเขาได้หมดทุกอย่าง ซึ่ง จุดนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกโดดเดี่ยว ความเหงา ความเดียวดาย เข้ามา เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะ ไม่ว่างที่เขาอาจจะต้องมาคุยกับคุณในช่วงนั้น เขาติดงาน แต่เราอาจจะแบบว่า เออไม่เข้าใจหรือว่าโดนเอ่อการกีดกันจาก คนรอบๆข้างตัวของเขา ก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกท้อถอย ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เหมือนแบบ ท้ออะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากกลับไปแก้ไข ถ้าเราเจอแบบนี้เราจะไม่ท้อนะ แค่นี้ไพ่ตัวตนของคุณที่คุณเป็นอยู่เนี่ย ไพ่ใบกลางเนี่ยก็เปรียบเหมือนคุณได้ไพ่ เหรียญสิบ เหรียญสิบก็คือ คุณต้องการความสำเร็จ ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นดวงดาวเนี่ยก็จะหมายถึง ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่มาสวนรังสีกับ ดาวทิพย์ เซอุส ดาวทิพย์เซอุสก็คือการสร้างสรรค์ ศุกร์เซอุสเนี่ยแปลว่าการสร้างสรรค์ด้วยความรัก การเพิ่มจำนวนก็คือ ความรักที่ก่อให้เกิด สิ่งที่ เรียกว่าความสุขใจ อันนี้ตัวตนที่คุณเป็นอยู่คือประมาณว่าเราพร้อมเราพร้อมที่เราจะแบบ มาเจอกับ คนที่ให้มิตรภาพดีๆกับเราอะ เราก็อยากที่จะแบบพูดคุยเจรจา ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราแก้ จุดที่ผิดพลาดของเราที่ผ่านมา แค่นี้เนี่ย เราจะมาดู สิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Moon The Moon เนี่ยในที่นี้เนี่ย ก็เปรียบเหมือน จุดเจ้าตาจันทร์ จุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์ก็หมายถึงอะไรอารมณ์ผู้หญิงความเป็นแม่ สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า หลงไหลบางสิ่งบางอย่าง คือประมาณว่า คุณต้องการของที่คุณถูกใจ ที่มาก ที่เรามีความรู้สึกว่าโอเคเราเราตามหามา เรา เราพึงพอใจอ่ะ เพราะว่า จุดเจ้าตาจันเนี่ย ก็คือถ้ามาโยงกับ เอ่อ ดาวศุกร์ ในที่นี้เนี่ย ก็จะหมายถึงว่า ความรัก ชั่วโมงแห่งความรัก เราต้องการต้องการจุดนี้ The Moon ก็เหมือนแบบเรายังมีความรู้สึกว่า ยังเหมือนเราอยากจะได้รสชาติแบบนี้อยู่ เราอยากจะได้ความรู้สึกดีๆแบบนี้อยู่ เราตามหามันอยู่นะ คราวนี้เนี่ยไพ่ใบที่สองเนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ เหรียญสาม เหรียญสามเนี่ยในที่นี้เนี่ย ก็จะเปรียบเหมือนถ้าเป็นถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ ดาวศุกร์ดาวศุกร์ที่มาโยนกับ ดาวพลูโต ศุกร์พลูโตเนี่ย มาเจอจุดเจ้าตาเมอริเดียน เมอริเดียน แปลว่าการพัฒนาการอันสอดคล้องต้องกัน อันนี้การเปลี่ยนแปลงที่น่าลื่นลม นะ เหรียญสามเนี่ยก็แปลว่าคุณจะมีโอกาสดีๆที่ เราเนี่ย จะ พึงพอใจมีความสุขใจ ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ความรักดีๆที่เราอยากจะให้มันเกิด อันนี้ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยที่คุณอยากจะให้เกิดเนี่ย คุณอยากจะ ให้มันเกิดตัวนี้ เอ่อ ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ไม้สองแปลว่า คุณอยากจะได้เรื่องของมิตรภาพความผูกพัน สิ่งที่คุณแบบ ต้องการที่จะเป็นเรื่องของการติดต่อที่เราพึงพอใจ เพราะว่าถ้ามาโยงดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่มาทำมุมกับดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนี่คือความสำเร็จ เอ่อดาวศุกร์สุรเสียดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ย ถ้ากับจุดเจ้าตาเอ่อ อาทิตย์โพไซดอนก็คือปัญญาที่เฉียบแหลม มิตรภาพอันสันติสุขความรักจงรักภักดี ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกอะ ไม้สองก็คือการปองดองการรวมกันเป็นหนึ่ง คือแบบ ประมาณว่าถ้าเราได้เจอกับคนที่เราพึงพอใจ เราก็จะแบบ ปรับตัวเข้าหากันได้แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะทำสิ่งที่ดีๆตรงเนี้ย ให้มันแบบ ประทับใจกับคนที่เราติดต่อด้วย คราวนี้เนี่ย เราจะมาดู สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าเป็นภาพไพ่ใบแรกเนี่ย คุณได้ไพ่ Justice ก็คือ เหมือนเราไปขึ้นศาลน่ะเราต้องการเรียกร้องความยุติธรรม ถ้าเป็นเรื่องของดวงดาวเนี่ย ก็จะแปลว่า ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์เนี่ยก็คือรักที่เป็นทุกข์ใช่ไหม เรามีความรู้สึกว่า ความรักของเราอ่ะมันไม่ใช่รักที่เป็นทุกข์อ่ะ เรา เราอยากจะแก้ไข แล้วว่าเราสามารถที่จะแก้ไขจุดบกพร่องได้เราขอโอกาสแก้ตัว ฉันขอโอกาสแก้ตัวจากเธอสักครั้ง ได้ไหม นะ เพราะว่าศุกร์เสาร์รักที่เป็นทุกข์เนี่ยถ้าเป็นดวงดาวเนี่ย คุณก็จะมาเจอจุดเจ้าตา Ascendant โดย Ascendant แปลว่าคนที่เรารักสิ่งแวดล้อม และคุณก็จะได้กับดาวพฤหัส อันที่เนี้ย Ascendant ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย แปลว่าคุณได้ไพ่ตัวนี้ กงล้อแห่งโชค โอเค เหมือนแบบ เหมือนแบบศาลรับฟังไง แบบโอเค คุณจะได้ความยุติธรรมนะก็คือจุดเจ้าตา Ascendant แปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้โอกาส โอกาสที่คุณเรียกร้องสิทธิ์ ในการที่คุณแบบ อยากจะแสดงออกกับข้อผิดพลาดของคุณที่ผ่านมา ไม่ว่า ใครจะมาคุยกับคุณจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ เราคิดว่าเราจะปรับปรุงตัวเรา เราจะปรับปรุงสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า มันเป็นข้อเสียของเราที่เราอาจจะ โดนคนที่ก่อนๆเนี่ยที่เขาบอกมาว่าเป็นข้อเสียข้ออะไรของเรา โอเคตัวฉันเปื้อเปื้อนไปด้วยโคลนความสกปรกที่มันอยู่ในตัวฉัน คุณก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้ คนที่เขาเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณ เขาจะมาชำระล้างสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจคุณ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับ คนที่เขาให้โอกาสคุณ คนที่เขาเห็นค่าที่อยู่ในจิตใจของคุณในตัวของคุณ และ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคุณได้ไพ่ The Lover แปลว่าคุณจะได้ คุณจะได้ความรักแล้วก็มิตรภาพดีๆ ที่มาโยงกับอย่างที่ผมบอกไปดาวศุกร์ กับดาวเสาร์ แปลว่ารักที่เป็นทุกข์เหมือนเราเรียกร้องขึ้นศาล เราไปขึ้นศาลชั้นต้นแล้วก็ไปถึงศาลฎีกาก็คือเราขอเรียกร้องสิทธิ์ในด้านความรักของฉันฉันต้องการความรักที่ดีให้ความยุติธรรมกับฉัน โอเค เราได้เรียกร้องได้ความยุติธรรมเพราะว่าจุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชคใช่ไหม แล้วก็ คุณได้ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสทำมุม เอ่อ เก้าสิบองศากับจุดที่มันศูนย์กับจุดที่มันศูนย์รังสี ดาวพฤหัสทำมุม เก้าสิบ องศาจุดที่มาสู่รังสี คุณก็จะได้เรื่องของ มิตรภาพโอกาส ถึงแม้มันจะเป็นโอกาส ที่ครั้งสุดท้ายที่เราได้รับ จาก คนที่เราอยากจะขอโอกาส นั่นคือโอกาสที่ฟ้าเปิด ทำให้คุณเนี่ย ได้พบรักกับ จุดที่คุณแบบ โดดเดี่ยวมานาน สิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อันเนี้ย โอกาสมาถึงคุณแล้วนะ สิ่งดีๆเนี่ยจะตามมานะ ก็ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ยเกิดแน่นอน เพราะว่า จุดเจ้าตา Ascendant กับ Meridian นะ Ascendant กับ Meridian เขาจะโคจรมา ก็คือเวลาแล้วก็จะผ่านมา กับดาวศุกร์ แล้วก็อิทธิพลที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีนี้ค่าองศานี้เรือนชะตาเนี้ย ที่ผมอธิบายไป ทั้งหมด ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ทั้ง เรียกว่าคลิปแบบ Pick a Love ก็คือ เลือกความรักดีๆที่เราสามารถเลือกดีๆ สิ่งที่ดีความรักให้กับเรา แล้วก็คลิป คลิปเอ่อ ของ Gift a Love ก็คือ มอบของขวัญความรัก สิ่งที่ มีคนจะมอบของของขวัญความรักดีๆให้กับเราเนี่ย อันนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ เพราะว่า สุดท้ายอย่างที่ผมบอกก็คือไพ่ The Lover เนี่ย ความรักดีๆโอกาสดีๆเนี่ยมาถึงแล้ว ฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าปล่อยโอกาสที่ดีๆให้หลุดลอยไป นะ ก็ สุดท้ายนี้ ผมก็ขอให้ เอ่อพลังดีๆสถิตอยู่กับทุกๆคนนะ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความยากลำบากไปได้ แล้วก็ พบเจอกับมิตรภาพความรักดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สุดท้ายเนี้ยถ้าใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมก็ ขอขอบคุณอย่างสูงนะ แล้วก็คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย